ภายใต้โครงการนี้นะครับ สิ่งที่ทางสสส.อยากจะ คาดหวังอยากจะเห็นผลงานนั้นเนี่ยก็คือพวกเราเป็นนักสร้างสรรค์ที่ลุกขึ้นมาทำเพื่อการเปลี่ยนแปลง ภายใต้ความคิดที่ดีขึ้น ในยุคปัจจุบันที่เราเรียกว่าเป็นยุค New Normal นะครับ ภายใต้ยุค New Normal ที่ว่านี้นะครับ เราอยู่ภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับ ขณะเดียวกันก็จะมีปัญหาที่รุมเร้าอีกหลายเรื่อง แต่ว่าภายใต้ New Normal เนี้ยนะครับ ในรอบ หนึ่ง ปี เราคิดว่าเราอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร ด้วยแนวคิดของการออกแบบและผลงานของเรา นะครับ สิ่งนี้นะครับ จึงเป็นที่มาที่ทางสสสเนี่ย โดยแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพ เล็งเห็นความสำคัญว่า จะมอบโอกาสและทุนให้เราทำเป็น portfolio ขณะเดียวกันสามารถที่จะสื่อสารกับสังคมได้ ภายใต้โครงการนี้นะครับ เราก็เริ่มปรึกษากับทาง อาร์ต โฟร์ ดี แล้วก็ทางพี่เลี้ยงต่างๆ ว่าทำอย่างไรให้เราได้ประโยชน์มากที่สุด หนึ่งก็คือว่า ไอเดียเราอยากจะทำอะไร ส่งเข้ามา สองก็คือว่าพวกเราจะช่วยกันสกรีนว่า เอ๊ะ โครงการนี้น่าจะเป็นไปได้ ก็ขอแสดงความยินดีเบื้องต้นว่าจากประมาณเกือบ หนึ่งร้อย เกือบหนึ่งร้อย ผมจำตัวเลขไม่ได้ พวกเราเป็น สิบสี่ ทีม ซึ่งเดิมเนี่ยจริงๆต้องคัดแค่ สิบ ทีม นะครับ สิบ ทีมที่ก็มาเข้าเวิร์กช็อปแล้วก็มารับทุน แต่เนื่องจากว่ากรรมการที่ตัดสินในรอบแรกที่เป็นคณะกรรมการนั้นเนี่ยบอกว่าเสียดายอยากให้น้องๆมาโดยเฉพาะในต่างจังหวัดด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นภายใต้โครงการนี้จะสังเกตว่าเรามีเพื่อนๆทั่วประเทศเลย ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้มีครบหมดเลย สิบสี่ ทีมนี้จึงเป็นที่มาครับว่าเรายินดีที่จะสนับสนุนนะครับ ซึ่งในเรื่องของการออกแบบไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกม แอนิเมชัน หนังสั้นนะครับ งานกิจกรรมเชิงรณรงค์การออกแบบภูมิสถาปัตย์นะครับ หรือสื่อต่างๆในเชิงสร้างสรรค์ของการออกแบบนั้นเนี่ย ทำอย่างไรให้ฝันเราเป็นจริง เดิมเราเคยทำกับนิตยสาร อาร์ต โฟร์ ดี มาเนี่ย โอ้ผมว่าเกือบสิบปี นะครับ แล้วเราก็ว่างเว้นไว้หลายปีไปทำสื่ออื่นนะครับ ในเชิงพื้นที่บ้าง ในเชิงกิจกรรมต่างๆบ้าง แล้วก็สนับสนุนให้น้องๆเนี่ยทำภายใต้โจทย์ต่างๆ ตลอด สิบ สิบ กว่าปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับ เราย้อนกลับมาทบทวนดูงานแล้วเนี่ยจริงๆ Design Hero เนี่ย ที่จะประสบความสำเร็จมากที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องลงไปคลุกกับ ปัญหาจริงๆ คลุกกับชุมชนจริงๆนะครับจำได้ว่า Design Hero ปีรุ่นที่สอง ตอนที่เราเริ่มต้นทำงานเนี่ย ต้องมีพี่เลี้ยงลงไปที่ชุมชน พร้อมกับโปรเจกต์ แล้วก็ต้องไปทำ research ชุมชน เสร็จแล้วก็กลับมาเสนองาน แล้วก็ผลิตผลงานจริงๆเป็นทุนนั้นนะครับ แล้วก็ให้ชุมชนเนี่ยเขามาสะท้อน ให้ฟังด้วยซ้ำว่า นะครับผลงานนั้นเนี่ยมันไปช่วยชุมชนได้จริง สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับผู้คนได้จริง สื่อสารกับผู้คนได้จริง นะครับ แต่เนื่องจากว่าในยุค New Normal เนี่ยเรามีข้อจำกัดอยู่ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราลงไปทำงานนั้นเนี่ยอาจจะไม่เข้มข้นเหมือนกับที่เล่าให้ฟังทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตามเรามีระยะเวลาให้ออกแบบและพัฒนาผลงานเพื่อการสื่อสารและเผยแพร่ จริงแล้วกรรมการคัดมาสิบ แต่เราเสียดายสี่ก็เลยเลือกมาสิบสี่ นะครับ สิบสี่ ทีมนี้เรายินดีครับในนามสสสสนับสนุนทุนให้ทั้งหมด เพดานต่อต่อทีมก็คือไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แต่อย่างไรก็ตามในโครงสร้างของงบประมาณนั้นเนี่ย กรรมการก็จะดูตามเหตุและผลของวิธีการผลิตงาน วิธีการสร้างสรรค์งานว่างบประมาณเท่าที่จำเป็น และสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขสมควรจะสักเท่าไหร่ เพดานสูงสุดคือไม่เกิน ห้าหมื่น นะครับ แต่ไม่ใช่ทุกทีมได้ ห้าหมื่น นะครับ ก็ดูตามเนื้องานนะครับ ทีนี้ อันนี้คือฝันดีก่อนว่า สิบสี่ ทีมผ่านและได้ทุนหมดเลย ทีนี้ฝันไม่ค่อยดีบ้าง มีบางทีม สิบ ทีมสุดท้ายซึ่งเราอ่ะตั้งใจว่าเขา น่าจะได้รับทุนแน่ๆ ปรากฏว่า ผิดคาด ไอ้ที่คิดไว้กับที่นำเสนอ เฮ้ย มีปัญหา ไม่ qualify เราอาจจะพิจารณาดู สี่ ทีมที่สำรองเนี้ยมาแทน อันนี้คือเริ่มฝันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้น สิบ ทีมอย่านึกว่าเป็น สิบ ทีมที่เข้ารอบแน่ๆ แล้ว ฉันเดินต่อแน่ๆ ไม่ใช่ สี่ ทีมที่ติดสำรองอย่างที่บอกก็คือว่าเราตั้งใจดีที่สุด เรามีโอกาสเข้าไปแทน สิบ ทีมแรก ขณะเดียวกัน เราตั้งใจแล้ว สิบ ทีมแรกก็ยังไม่พลาด เราก็ยังมีโอกาสได้ถ้าเรามี qualify จริงๆ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกทีมมีโอกาสพลาด เพราะฉะนั้นขอให้ปรึกษากับพี่เลี้ยง ปรึกษากับวิทยากรนะครับ แล้วก็นำเสนอเต็มที่ นี่คือ สิบสี่ ทีมนะครับ เพราะฉะนั้นสำรองเนี่ยผมมองว่าเป็นม้าตีนปลาย นะครับ ม้าตีนปลายหมายความว่าโอกาสมาแทน สิบ ทีมต้นได้ นะครับ กติกา หลังจากที่ผ่านแล้วนะครับ ที่เราเชิญมารู้สึกมากันครบนะ สิบสี่ ทีม ไม่มีทีมไหนสละสิทธิ์นะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่ เผยแพร่แล้วก็ทำงานนะครับ คือ หนึ่ง ธันวาคมจนถึง สิบ มกราคม ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนกับ สิบ วัน นะครับ ก็จะต้องส่งมอบผลงาน นะครับ แล้วก็การเผยแพร่ก็ตามที่ช่องทางที่กำหนดไว้นะครับ อย่างน้อย สาม ครั้ง นะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวปรึกษาทางพี่เลี้ยงหรือทางทีมงานของทางสสสก็ได้ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเรามีพี่เลี้ยงหรือที่ปรึกษาก็ปรึกษาได้ แต่ว่าไม่ต้องซีเรียสเราทำตามเนื้อผ้าทำตามจริงนะครับ แค่นั้นเอง รูปแบบการเผยแพร่และก็ช่องทางการเผยแพร่อันนี้ก็คือไอเดียเรา จะเป็นสื่อออนไลน์ จะจัดกิจกรรมที่โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษานะครับ จะจัดอะไรกิจกรรมอะไรหรือช่องทางการเผยแพร่หรือสื่อสารกับสังคมอย่างไร นะครับ ไม่เน้นซื้อสื่อนะ นะฮะไม่เน้นซื้อสื่อบางคนเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดว่าต้องไปซื้อสื่อ ไม่ต้องนะครับ ผลงานภายใน สิบ มกราคม จากนั้นเนี่ยเราจะจัดแสดงผลงานของน้องๆทั้งหมดที่เข้ารอบและได้รับทุนเนี่ยนะครับ ที่งาน Design Week นะครับที่ร่วมกับ เอ อี ซี ก็คือ ที ซี ดี ซี เดิมเนี่ยนะครับ ต้น กุมภาพันธ์ ปีหน้า เพราะฉะนั้นงานของของพวกเราส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของงาน Design Week ส่วนสถานที่จัดงานและกำหนดการจะเป็นอย่างไร ขอให้ทาง อาร์ต โฟร์ ดี นะครับ หาข้อสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่งานปฏิทิน Design Week ลงปฏิทินที่ชัดเจน แต่นัดนัดหมายกันเลยว่าน้องที่ส่งงานตามกำหนด สิบ มกราคม ทุกทีมครับมาเข้าร่วมงาน Design Week แล้วก็ทางสสสจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายเดินทางที่พักนะครับ เข้าร่วมงาน เพราะว่าเราจะมีการประกาศผลและมอบรางวัล รางวัลสูงสุดชนะเลิศได้อีก ห้าหมื่น บาท นะครับ เป็นรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ พร้อมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท นะครับ เนื่องจากว่ามีแค่สามรางวัลนะครับ หนึ่งจะมีแค่หนึ่งกับสองกับสามที่เหลือเนี่ยนะครับไม่ได้รางวัล แต่ว่าจะได้เกียรติบัตรว่าเข้ารอบสุดท้าย นะครับ เพราะฉะนั้น อขอให้ตั้งใจผลิตผลงานให้ดี แล้วก็ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพเนี่ยก็คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นเกียรติประวัติทั้งของ ตัวผลงานของน้องเอง แล้วก็สถาบันการศึกษาของน้อง เพราะถือว่าไม่ง่ายเลยนะครับ กว่าที่ทางสสสจะขอพระราชทานถ้วย นะครับ ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจให้เต็มที่นะครับ